เห็นสระว่ายน้ำ
ตอนนี้ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ rooftop ค่ะเป็น Vana Nava Sky นะคะ
เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยตรงนู้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาดู rooftop นะคะก็จะเป็นเป็นพื้นกระจกแล้วก็มีไฟรอบๆเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะ ไฟรอบๆเดี๋ยวรอนะคะมันจะเปลี่ยนสีได้ค่ะ
โอ้ยเห็นสวนน้ำอยู่นี่ไง
ใช่มีเห็นสวนน้ำด้วยค่ะ
โอ้ยคนกลับบ้านหมดแล้วลูกใช่ไหมหืม
นี่ค่ะสวนน้ำที่กี่โมงคะ
อ่า แล้วพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เวลา ปิดหกโมงเย็น
นี่คือจะพาเดินดูรอบๆนะคะถ้าใครกลัวความสูงก็ดูไม่ได้นะคะ แคมูเนี่ยไม่กล้าเข้ามาเนี่ยยืนตรงนั้นนะคะใส่ที่ครอบรองเท้าแต่ไม่กล้าเข้ามาเฮ้ยเอางี้ไหมคะเรามาทำคลิปท้าแคมูลให้ให้ กระโดดตบ
ท้ายังไงอะท้าไง
ให้แคมูลกระโดดตบ
แคมูลไม่กล้ามาหรอก
แคมูลมาเร็ว
เร็วเดี๋ยวไปจูงแคมูลมาหน่อยเร็ว แคมูลมันไหวๆด้วยนะเขาบอก
ทำไมอ่ะ
มันขย่มขย่มด้วย
เราอย่ามองไปเราซื้อมองแบบมองวิวนี่พระอาทิตย์กำลังตกสวยงาม
ไม่มองไม่หนุกเลยแคมูลมอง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 
ไม่ดูดูทำไม มันปวดท้องดูแล้วท้องมันวิว ให้ลองดูเหรอ
อืมลองดู
โอ้ไม่ได้ปะไม่ก้มก้มก้ม
ก้มก้มตีปลาทำไมล่ะ
ไม่เอาปะ ไม่ไม่น้องเขาบอกว่าให้เดินตามเส้นเนี่ยเราจะรู้สึก
เฮ้ยแม่มาก่อนหนูทำไมเดินเองสิคะ ไม่เห็นนั่งฟังเสียงเลยอ่ะ ข้างหลังเรานะคะ อุ้ยรองเท้าหลุด ก็จะเป็นเป็น rooftop sky นะคะ เป็น Vana Nava Sky เป็นบาร์ค่ะ เป็นบาร์ เป็นบาร์ของ Vana Nava Sky ค่ะ พระอาทิตย์ได้เข้าเมฆไปแล้วนะคะ นี่ แต่ว่าจริงๆวิวมันสวยนะคะ แต่มองในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยสวยค่ะ นี่เขาก็จะมีบอกนะคะ Vana Nava Sky นะคะ เวลาเราจะออกไปเนี่ย เราต้องใส่ที่ครอบค่ะ ที่ครอบ
ตอนแรกไม่รู้ใช่ไหมไม่ใส่ตอนนี้ใส่แล้วค่ะนี่ค่ะ
เป็นถุงใช่ค่ะ
แบบนี้โอเค
โอเคค่ะทำไมต้องใส่คะ
ก็ป้องกันไม่ให้กระจกเป็นรอยอะค่ะ จะได้ใสๆ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวกระจกแตก
พื้นรองเท้ามัน
อ๋อเป็นรอยเดี๋ยวเป็นรอยแค่นั้นถามพี่เขาซิเคยเคยแตกไหม
กับอันนี้
เออพี่คะ
ค่ะ
ป้าถามว่าเคยแตกไหมคะ
ไม่เคยแตกค่ะยังไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะเด็กหิวมากเลยค่ะไปเข้ามาข้างในกันเลยนะคะ ข้างในมาหน้าข้างในหิวหาอะไรกิน
ตอนนี้ก็สั่งเครื่องดื่มไปนะคะสองอย่าง เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Vana Nava Sky ชั้น ยี่สิบเจ็ด ของโรงแรม Holiday Inn Vana Nava มองไปก็เห็นวิวสวยงามมีภูเขาแบบสวนน้ำแล้วข้างหลังก็เป็นทะเล
ที่นี่เป็นที่นั่งแบบ outdoor นะคะเดี๋ยวจะพาชมนะคะนี่ แต่ว่ามันจะมีที่นั่งแบบ indoor กับ outdoor ให้เลือกนะคะ ทานทานทานค่ะ เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
ของน้ำพิมเป็นอะไรคะ แตงโมปั่น
นี่เป็นน้ำแตงโมปั่น
อ่า น่ารักมากของแม่เป็น
อืมมันเป็นน้ำตาลเหรอ
พินาโกล่ามันจะเป็น อันนี้มันเป็นเหมือนมะพร้าวลูกเพราะว่ามันเป็น
อืมอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้น้ำตาล เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนผสมกับอะไรหลายอย่าง แม่ก็ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวชิมก่อนอร่อยไหม
นี่เป็นรูปลมด้วยค่ะอันนี้
อืม อร่อยมาก แล้วก็ของป๊าป๊าเป็นน้ำแครนเบอร์รี่โซดาค่ะ แล้วก็มี มีเป็นถั่วกับมะกอกให้จิ้มกินได้นี่
ฮะมะกอกแค่มากินโชว์หน่อยค่ะ
หรือ olive นั่นเอง
olive oil
olive oil ที่เอาไปทำ oil นั่นแหละใช่ถูกแล้ว
ฮะ Oh my god
มะกอกดองค่ะ
ไม่อร่อย
ยังไม่ได้ลองเลย
อันนี้ป้ากินให้มา
แล้วก็นั่งกินแล้วก็ชิลชมวิว rooftop ไปสวยงามนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวต่อ
หิวข้าวรีบๆกินเร็วหิวข้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะคะ ชั้นประมงมากินข้าวกันค่ะ
ประมง ห้องอาหารอยู่ที่ของโรงแรม Holiday Inn นะ Vana Nava อยู่ที่ชั้นเจ็ดชื่อห้องอาหารว่าประมงค่ะ เราจะมากินอาหารค่ำกันที่นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็กินอาหารเช้าที่นี่เหมือนกันอ่ะแม่จำได้แม่จำได้บรรยากาศเคยมา
อืม อ้าวแล้วไม่มีถึงมีแบบนี้ครับเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเป็นอะไรครับ
มีมะละกอไหมคะ
อ๋อเป็น semi บุฟเฟ่แบบว่าถ้าสั่งอาหารก็มาตักสลัดได้
อ๋อ
สองร้อยบาทอ๋อ
อืมเกี๊ยว
อ๋อมีอะไรบ้างครับเจ๊เกียว
ไม่มีมะละกอ
มียำต่างๆนะมีผลไม้
ผลไม้ค่ะ
ยำเห็ด
แล้วตรงนู้นเป็นอะไรครับสลัดใช่ไหม
เป็นสลัดค่ะเป็นสลัด เราจะสั่งอะไรบ้าง เราสั่งเป็น combo seafood platter
อุ้ยน่ากินน่ะ
ก็คือจะเป็นอย่างนี้ เป็นซีฟู้ดเดี๋ยวเราจะได้ดูของจริง อันนี้มองไม่เห็นหรอก เมื่อกี้ที่เข้ามาเห็นว่ามีบาร์สลัดบาร์มีอะไร ก็คือเรา
ค่ะ
ก็คือเขาแบบเราจ่ายคนละสามร้อยจะได้สลัดบาร์ได้อ่าของหวานด้วย รวมเสร็จสรรพอ่า แล้วก็เขาจะมี kids corner ตรงนู้นนะคะ
อ๋อไปตักเลย
เด็กไปตักได้ฟรี แล้วก็ตรงสลัดบาร์เด็กอายุต่ำกว่าสิบสองก็กินฟรีเหมือนกัน
ไปตักเลย
ไหนไหนไหนคิดคอนเนอร์กันไหนคะ
นี่ kids corner
เนาะนี่จิ๋วจิ๋ว
มีมักกะโรนี
โอ้ยวันนี้เราไม่ต้องสั่งพิซซ่าก็ได้แล้ว
เออเพนเน่รสรสซอสชีส
เอาไหมเอาไหม
ก็ได้นะแล้วก็จะมีเป็น
ข้าวผัดไส้กรอก
เป็นเหมือนข้าวผัดผัดไส้กรอกแล้วก็จะมีแซนด์วิช
อืมแล้วจะมีแซนด์วิชแซนด์วิชอะไรไส้อะไรคะ
ไส้ช็อกโกแลตแล้วก็จะมีขนม
เนาะ
อันนี้คือเด็กจิ๋วได้กินค่ะ
นี่ ฝอยทองกรอบ
งั้นเขาประดับเฉยๆครับมูล
กินได้นะแม่ว่า
หืมวิธีตักซุปทำไงครับป้าใครสอนทำไงครับฮะ
ตักทำยังไง เตี้ยเราตักไม่ถึงอ่ะเอา ไปแล้วเยอะเยอะ เตี้ยไปหน่อยค่ะขอโทษ
โอ้ยร้อนฉ่าเลย ไส้กรอกไส้กรอก
พอแล้วไม่ควรจะเยอะลูก เดี๋ยวมีหลายอย่าง
เราก็ตักให้โดนไส้กรอกพอแล้วค่ะเดี๋ยวเยอะจะกินจุจุพอแล้ว
ไม่จุกค่ะ
เยอะไปพิมพ์เยอะไป
โอ้ยดูถูกเด็กจิ๋วจริงๆเลยให้ให้เด็กกินฟรีนี่
ทำไมได้แค่นี้คะ
น้อยนี่เดี๋ยวหนูสั่งพิซซ่ามีซีฟู้ดอะไรอีกเยอะแยะ
อืม ยองไลพิซซ่าใช่ไหมคะ
นี่ดิแม่สนใจมุมของหวานที่เขาบอกหัวละสามร้อยมีสลัดของหวานเห็นของหวานก็คือคุ้มแล้วอ่ะ
เอาไปก่อนเลยไหม
มาดูเร็ว เค้กมากมายหลายแบบ
นี่คืออะไรคะเค้กเป็น
อันนี้สาคูค่ะเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็มีวุ้นสาคูค่ะ
เค้กสตรอเบอรี่หรือเปล่า ไม่ใช่เขาเรียกว่าเม็ดแมงลัก
สาคูไม่ใช่เหรอคะ
เม็ดแมงลัก เขาเรียกว่าเม็ดแมงลักแล้วก็มีเค้กแบบต่างๆนะ
ค่ะ
นี่อะไรคะมน
ของแกงน้ำกะทิ
ทำไมสีฟ้า
ก็เขาใส่ สีอันแบบสีฟ้าอันชันอย่างเงี้ยสวยงามน่ากินมาก
เหรอ
อุ้ยชีส
ซีซ่าสลัดอยู่ในถ้วยที่เป็นชีสค่ะเดี๋ยวเขาคลุกในนี้ได้แล้วมันก็จะมีชีสติดออกมา อ่า เดี๋ยวทำเผื่อป๊าป๊าป๊ากินด้วยไหม
ผักคอสผักคอส
อันนี้ก็จะเป็นผักคอสถ้ากินซีซ่าสลัดก็ต้องกินกับผักคอสนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำสลัดอันนี้ น้ำซีซ่าสลัดค่ะลงไป อ่าเสร็จแล้วก็คลุกค่ะ
แล้วเราต้องขูดชีสออกมาไหมคะ
มาไม่อะค่ะคลุกเฉยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะมีอ่าชีสอันนี้ให้โรยต่างหากหนูอย่าคลุกแรงนะผักมันจะช้ำ
ค่ะพอแล้วค่ะ
อุ้ยยังไม่กลัว ยังไม่ชอบเลย
จริงเหรอคะมูลนี่เป็นชีสเหรอ
ใช่เป็นชีสค่ะเป็นชีส
ใช่ค่ะ
ชีสปลอมเปล่าชีสจริงเหรอ
ไม่ปลอมนะจริงเลยดูสิ
ชีสจริงค่ะ
มันจะมีลายอย่างเงี้ย
เป็นไงคะเด็กจิ๋ว
อร่อยมากค่ะ
นี่แล้วตักมาแค่นี้บอกว่าไม่พอจะตักอีกเยอะๆบอกของมีอีกตั้งหลายอย่างรอใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวแม่ชิมซีซ่าสลัดก่อนนะคะ อ่ะน้องพิมชิมกินนะผัก อืม ฝีมือแม่อร่อยนะฝีมือกุ๊กเฉยๆอร่อยอร่อย อ่ะซุปฟักทองอันนี้มันเป็นของเด็กนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่แอบเอามากินละ
อืม อร่อย
อืม แม่ชอบเลย ฟักทองหอม
อันนี้คือ
ไก่ย่างค่ะ
ไก่อบค่ะ จัดจานมาสวยมาก
มีปลูกต้นไม้มาด้วยหนึ่งต้น
ปลูกต้นไม้มาเลย
อืม
อันนี้
อันนี้ผัด
เอาออก
คือ
ไทย
ก่อนไหมคะ
อย่าเพิ่งเอาออกค่ะ
ถ่ายรูป
อันนี้ผัดไทยกุ้ง แม่สั่งเพราะว่าคราวที่แล้วมากินแม่จำได้ว่าอร่อย
เหรอ
อืมก็เลยสั่งอีก
เอาไม่บอกค่ะมุนแล้วพาราปาสกินอะไรอร่อยคะ
จำไม่ได้อ่ะป้ากินอะไรแม่กินอันเนี้ย แม่ก็จำ classic margherita ค่ะ เป็นพิซซ่า
ของเด็กจิ๋ว
ของเด็กจิ๋วอ่ะเด็กจิ๋วมาแหนบมาแหนบผัดไทยแม่แล้วอ่ะพิซซ่าคุณมาแล้วค่ะแม่ชิมบ้างนะ
ขอชิมหน่อยมากนะ
สิบห้าถึงยี่สิบ แล้วตกลง
แม่ปู กุ้ง
อันนี้นะคะที่บอกว่าเป็น seafood platter
หอย กุ้งหอยปูปลาค่ะ
อ่าหมุนที่หมุนหมุน
อ๋อเออกุ้งหอยปูปลา มีหมึกด้วยมีหมึกด้วย
หอยมัน
อันนี้ไซส์สำหรับสี่คนนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นเมนูแบบ signature ของที่นี่คือแบบเกือบทุกโต๊ะสั่งอันนี้หมดเลย
ราคาไม่แพงนะราคาถูก
ราคาถ้าเกิดไปกินข้างนอกก็ไม่ได้ว่าจะถูกกว่านี้นะ แล้วก็โอเคสวยงามปลาน่ากินมากย่างมาน่ากินมาก
ค่ะ เรามาตักไอศครีมกันนะคะ
มีไอติมอะไรบ้างคะ
เรื่องเป็นช็อกโกแลต
ได้ช็อกโกแลตถ้วยหนึ่งค่ะ นี่คืออะไรคะ
ไม่ใช่เป็นอัลมอนด์สไลด์ค่ะ นั่นคืออะไรคะแยม
ช็อกโกแลตซอสเนี่ยเออข้างหนึ่งข้างหนึ่งอย่าไปทับแต่สตรอเบอรี่นะ โอเคพอโอ้โหทมทนทมทน
ป๊าป๊าบอกว่าอร่อยมากค่ะหมดแล้วค่ะ
พิมพ์อดกิน อ่ะโอเค ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครมากินที่ห้องประมงเนี่ย ที่ Holiday Inn Vana Nava ก็อย่าพลาด อันเนี้ยคุ้มมากเลย
อะไรคะ
Seafood Platter เพราะว่า
มีโฟพาสเตอร์
อันใหญ่อิ่ม นี่กินกันจนจุก กินกันไม่หวัดไม่ไหวนะ น้องพิมกินปลาหมึก
แม้แต่ต้องบวกนี่ด้วยนะไอเนี่ยบุฟเฟ่เนี่ย
อ่า แล้วก็บวกบุฟเฟ่ต์มันจะมีสลัดอร่อย มีขนมหวาน ขนมหวานก็มีไอติมด้วย โอเคค่ะ วันนี้น้องพิมกินจนอิ่มหลับไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกันที่สวนน้ำ โอเคไหมคะ เอางั้นก็เล่นน้ำไม่ไหวแล้วสิ
ไว้
อ๋อ